สวัสดีค่ะเจาะลึกตลาดหุ้นในช่วงภาคบ่ายวันนี้นะคะกับหมวย THANAWAN PANTHACHOT ในรายการ Stop Loss ค่ะเรามาตามติดดัชนีหุ้นไทยกันต่อนะคะตอนเปิดตลาดนั้นเปิดในแดนสีเขียวค่ะแต่ว่าผ่านไปไม่นานเซ็ตย่อตัวลงมาอยู่ในแดนลบนะคะก็จับตาดูกันค่ะว่าเอ๊ะตกลงแล้วเซ็ตจะมีการพักฐานไหมแต่ปรากฏว่าช่วงก่อนที่จะปิดทำการซื้อขายในช่วงครึ่งวันเช้าเซ็ตสามารถที่จะ rebound ขึ้นมาอยู่ในแดนสีเขียวได้นะคะสรุปเบ็ดเสร็จปิดในช่วงครึ่งเที่ยงนี้ค่ะคุณผู้ชมคะทะยานขึ้นมาแล้ว 3.36 จุดนะคะเซ็ตบวกขึ้นมา 0.21% ค่ะ ที่ระดับ 1,589.15 จุดนะคะ5อันดับหลักทรัพย์ค่ะ CGD ขึ้นมาเกือบ 3% นะคะ True Corporation บวกเล็กน้อยค่ะปตท.ขึ้นมาเกือบ 2% ค่ะราคาล่าสุด 359 บาทแบงก์กรุงเทพบวก 2 บาทนะคะยืน 205 บาท VGI ขึ้นมา 8% ค่ะล่าสุด VGI อยู่ที่ 14 บาทค่ะมาดูที่ตลาดหุ้นฝั่งต่างประเทศกันหน่อยนะคะเราจะไปที่ฟิวเจอร์กันนะคะแล้วก็ตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียนะคะหลังจากที่เมื่อคืนนี้ตลาดในฝากฝั่งของสหรัฐก็ปิดไปอยู่ในแดนลบนะคะยุโรปก็แดงด้วยเช่นกันค่ะล่าสุดฟิวเจอร์นะคะอยู่ในแดนสีเขียวค่ะฝั่งของสหรัฐในขณะที่ฝั่งยุโรป FTSE ขึ้นมาได้ 5 CAC 40 บวก 10 นะคะนี่ก็เป็นตลาดฟิวเจอร์นะคะ ข้ามมาที่เอเชียบ้านเรากันบ้างค่ะคุณผู้ชมคะยังคงแดงต่อเนื่องนะคะโตเกียวลงไปแล้ว137 จุดนะคะฮั่งเส็งฮ่องกงลบ293 จุดค่ะ ตลาดหุ้นของอินโดนีเซียกับมาเลเซียรวมถึงไต้หวันบวกสวนขึ้นมาได้นะคะ รวมถึง SET Index บ้านเราด้วยนะคะที่ตอนนี้บวก 3 จุดค่ะไม่รู้ว่า 1,600 จะกลับไปยืนได้ไหมนะคะก็ต้องไปพูดคุยกับนักวิเคราะห์กันค่ะอยู่ในรายการกับเราท่านเป็นผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการของบริษัทหลักทรัพย์โกลเบล็กนะคะตอนนี้เรานั่งอยู่กับคุณธวัชชัยอัศวพรชัยค่ะคุณธวัชชัยสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะตอนนี้เซ็ตเขียวแล้วนะคะคุณธวัชชัยคะโอกาสกลับไปยืน 1,500 จุดมี 1,600 จุดอีกสักครั้งหนึ่งมีไหมคะ
ก็มีโอกาสอยู่เหมือนกันนะ
ค่ะ
เพราะว่าอย่างเมื่อวานนี้ที่เราปรับตัวลดลงมาเองเนี่ยเป็นเรื่องของ ความไม่มั่นใจเกี่ยวกับภาวะ ตลาดในฮ่องกงนะครับส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ถูก
ค่ะ
take profit ลงมาหลังจากที่ test 1,600 ประมาณ 2 จุดนะขึ้นไปทำ high ตรงนั้นแล้วก็หลุดลงมาพอหลุดลงมาเป็นครั้งที่ 2 เป็นวันที่2เนี่ยนักลงทุนก็เลยเทขายกันค่อนข้างจะมาก นะครับก็ปรับตัวลดลงมาหนักพอสมควรก็มีหุ้น Big Cap ไซส์ใหญ่ๆอย่างเช่นทางด้านแบงก์กรุงเทพกับปตท.ที่ผลักดันดัชนีลงมานะครับแต่วันนี้กลับขึ้นไปได้เพราะฉะนั้นเองก็ต้องติดตามดูกันสักนิดหนึ่งนะครับในวันที่ 1 ตุลาคมนะครับว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยจะเสนอชุดหรือว่าแพ็กเกจในการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างไรกันบ้างซึ่งถ้าออกมา เบ็ดเสร็จแล้วดูแล้วทำเป็นรูปธรรมได้นะครับผมคิดว่าตลาดเองก็จะตอบรับกลับขึ้นมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็เพียงแต่ว่า ระยะสั้นๆเองเราจะไม่เห็นภาพของการเข้ามาเก็งกำไรในเรื่อง Windows Dressing นั้นจบไปแล้ว
ค่ะ
นะครับก็จะมาในเรื่องของ แพ็กเกจตัวนี้นะครับซึ่ง
มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจพรุ่งนี้นะคะที่จะมีการประกาศออกมา
ใช่ วันพรุ่งนี้ ถ้าประกาศออกมาดีก็ตลาดเราก็มีโอกาสที่จะ rebound หรือว่า reverse กลับขึ้นไปได้นะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้คุณธวัชชัยให้กรอบดัชนียังไงคะแนวรับแนวต้านภาพในระยะสั้น
แนวรับระยะสั้นๆนี่ผมมองประมาณ
ค่ะ
ถึง 1,580 จุดนะครับถึง
ค่ะ
1,574 จุดตรงนั้นนะครับจะมีนัยสำคัญสักนิดหนึ่งคือถ้าเราไม่ได้เห็นจุดต่ำใหม่อย่างมีนัยสำคัญผมคิดว่าตลาดน่าจะ rebound กลับขึ้นมาได้ไม่ยากนักนะครับแล้วก็ ในขณะที่ แนวต้านนะครับ 1,591 ถ้าปิดสูงขึ้นไปได้ในวันนี้ นะครับก็จะถือว่าเป็น buy signal เล็กๆขึ้นมาแล้วก็โอกาสที่จะขึ้นไป test 1,600 อีกครั้งหนึ่งก็จะเกิดขึ้นได้นะครับ
ค่ะอันนี้เป็นภาพระยะสั้นภาพระยะใหญ่หน่อยแล้วคุณธวัชชัยค่ะเอามองกันจนถึงสิ้นปีนี้เลยคุณธวัชชัยมองกรอบดัชนียังไงบ้างคะด้านบนด้านล่าง
เรามองอย่างนี้นะ
ค่ะ
คือในช่วงของปลายปีนี้เองเนี่ยจะเห็น SET Index มีโอกาสนะครับถ้าเราดูตาม weekly chart แล้วกำลัง rebound กลับในรูปแบบตัว V อยู่แล้วก็กำลังจะขึ้นไป test จุดสูงเดิมอยู่ที่ 1,650 จุดถึง 1,651 จุดแถวๆนั้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นกรอบใหญ่จะให้แนวต้านตรงนั้นไว้ก่อน
ค่ะ
ในขณะที่ support หลักๆเองเนี่ยจะอยู่ที่เส้นค่าเฉลี่ยประมาณ 5 สัปดาห์นะครับ 5 สัปดาห์นี่จะอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
1,570 ถึง 1,565 แถวๆนั้นนะครับจะอยู่แถวๆนั้นนะขออภัยนะ10
ค่ะ
สัปดาห์ 10 สัปดาห์
ค่ะ แล้วปัจจัยที่ต้องจับตาช่วงนี้นะคะนอกจากเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจค่าเงินบาทฟันโฟต่างชาติเป็นยังไงบ้างคะรวมถึงปัจจัยตัวเลขเศรษฐกิจของต่างประเทศก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับ ครับคือตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยอย่างถ้าเป็น short term จริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
ภายในวันนี้นะคุณหมวย ภายในคืนนี้แหละก็ดูตัวเลขความมั่นใจความเชื่อมั่นของ ทางด้านสหรัฐอเมริกานะครับความเชื่อมั่นผู้บริโภคเขาว่าจะออกมาเป็นอย่างไรกันบ้างแต่ถ้าทาง
ค่ะ
จะดู น่าจะไม่เป็นแรงกดดันต่อตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกามากนักนะครับเพราะว่าทางด้านยุโรปเปิดออกมาก็ดูดีขึ้นทางด้านฟิวเจอร์ดาวโจนส์เองก็เปิดมาก็ยังตอนนี้ยังเป็นบวกอยู่เพราะฉะนั้นเองเนี่ย
ค่ะ
ตรงนี้ก็อาจจะเป็นปัจจัย ที่ต้องติดตามเท่านั้นเองในขณะที่ปัจจัยลบหลักใหญ่ๆเองเนี่ยผมยังมองแล้วยังไม่มีประเด็นหลักนะ
ค่ะ
แต่ถ้าไปมองในเรื่องของ fund flow ของนักลงทุนต่างชาติแล้วเนี่ย เราจะเห็นได้ว่านักลงทุนต่างชาติเองในช่วงที่ผ่านมานะ มีตัวเลขอยู่ตัวเลขหนึ่งก็คือ
ค่ะ
คือถ้าเป็น month to date เนี่ย foreign เองตอนนี้ซื้อนะครับคือตลอดเดือนเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
foreign เนี่ย net buy ไป 21,541 ล้านบาทนะครับในขณะที่ นักลงทุนโดยทั่วๆไปเองเนี่ยขายสุทธิออกมานะครับแต่ถ้าเป็น year to date เนี่ย year to date ดีขึ้นนะครับแต่ก่อนเราจะเคยเห็นทางด้านตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยฝรั่งเองเนี่ยหรือว่านักลงทุนต่างชาติเองขายสุทธิค่อนข้างจะหนักแต่ตอนนี้เองเนี่ยขายเหลือออกมาแค่ 1,327.27 ล้านบาทเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขตรงนี้
ค่ะ
น่าจะดูค่อยๆดีขึ้นในขณะที่นักลงทุนสถาบันเองเนี่ย ถ้าเป็น year to date จะซื้อ 30,000 กว่าล้านนะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นยังคงมีภาพที่ปีปัจจัยบวกอยู่นะคะคุณผู้ชมคะแต่ว่าการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในช่วงนี้นะคะจะกำหนดยังไงดีเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเราจะกลับมากำหนดกลยุทธ์การลงทุนมาพร้อมกันและเปิดสายให้ปรึกษาหุ้นในรายการ Stop Loss กับคุณธวัชชัย อัศวพรชัยจากบริษัทหลักทรัพย์โกลเบล็กหลังโฆษณาค่ะช่วงนี้พักโฆษณากันก่อนค่ะ ของ Stop Loss ค่ะยังคงนั่งอยู่กับคุณธวัชชัย อัศวพรชัยนะคะช่วงนี้กำหนดกลยุทธ์การลงทุนพร้อมๆกันนะคะแล้วก็เปิดสายให้ปรึกษาหุ้นค่ะหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นอยู่ด้านล่างคุณผู้ชมโทรเข้ามากันได้เลยนะคะคุณธวัชชัยคะกลยุทธ์ช่วงนี้ก่อนเลยนะคะควรจะต้องบริหารพอร์ตยังไงถือเงินสดเท่าไหร่ถือหุ้นได้ไหมคะ
ครับ คือถ้าเป็น ระยะ medium term เนี่ยเรายังมองภาพของการถือครองหุ้นเนี่ย ยังคงน่าจะอยู่ประมาณ70นะแล้วก็ 70อาจจะบวกลบไม่เยอะมากเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับแล้วก็แบ่งไปอยู่ในเรื่องของทองคำบ้างเงินสดสักประมาณ 5% อย่างเงี้ยนะครับหรือ 10% ก็ได้นะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ไปอยู่ในทองคำไปอยู่ในกองทุนตราสารหนี้ต่างๆก็โอเค
ค่ะ
ตอนนี้จะสังเกตได้ว่า ตลาดหุ้นไทยเองเนี่ยค่อนข้างจะให้ในช่วงที่ผ่านมานะอัตราผลตอบแทนค่อนข้างจะดี นะครับคุณ
ก็ถือหุ้นต่อได้นะคะ
ก็ยังถือครองหุ้นต่อได้แต่พอขึ้น
ค่ะ
1,650 กว่าแล้วเนี่ย หรือว่าข้าม 1,600 ขึ้นไปเนี่ยอาจจะต้องประเมินในเรื่องของผลประกอบการ ในไตรมาสที่ 4 กันต่อนะครับหลังจากที่ผลประกอบการไตรมาสที่ 3กำลังจะทยอยประกาศออกมานะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องราว
ค่ะ
story ต่างๆที่เราหรือว่าฝ่ายวิจัยบริษัทหลักทรัพย์โกลเบล็กเนี่ยติดตามอยู่
ค่ะช่วงนี้เปิดสายนะคะมีสายคุณนิดหน่อยเข้ามารอแล้วนะคะคุณนิดหน่อยเชิญค่ะ
นะครับ ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ คือดิฉันมีต้นทุนทางด่วน BECL อยู่ 37.75 นะคะ
ค่ะ
หน้ากระดานนี่ค่ะทีนี้จะถามว่าจะถือต่อหรือขายออกไปก่อนคะ
ฮะ
ค่ะได้ค่ะเป็นลักษณะเก็งกำไรนะคะ
ครับ
BECL ค่ะราคาหน้ากระดาน 37.50 บาทต้นทุนไม่ห่างจากกระดานค่ะ
ก็ไม่ค่อย คือถ้าเป็นภาพอย่างนี้เนี่ยนะ BECL เนี่ยจะเห็นได้ว่าภาพของทางด้านกราฟทางด้านเทคนิคเองเนี่ยค่อนข้างจะ ค่อยๆไต่ระดับขึ้นมานะครับเพราะงั้นต้นทุนเนี่ยของคุณนิดหน่อยเองเนี่ยจะอยู่ที่ระดับ 37.75 ก็คืออาจจะบวกลบจากตรงนี้ไม่เยอะเพราะงั้นอาจ จะมอง support หลักๆอยู่ที่ 37 บาทถ้ายืน 37 บาทคุณไม่ต้องทำอะไรนะครับถือครองหุ้นต่อไปโอกาสที่จะขึ้นไปปิด gap แถวๆบริเวณแถวๆนี้มีนะคือเส้นสีขาวตรงนี้ก็คือจุดสูงของเขาก็คือช่วงของระดับราคา 38 บาท 75 สตางค์นะครับกับบริเวณที่ 39 บาท 25 สตางค์แถวๆนั้นเป็นเป้าหมายนะเพราะงั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าเขาค่อยๆไต่ระดับขึ้นตามกันกับเส้นค่าเฉลี่ย 5 วันของเขานะครับก็เส้นสีเหลืองหนาตรงนี้นะครับ
ค่ะมาต่อที่สายคุณอ้อยนะคะคุณอ้อยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณอ้อยปิดเสียงทีวีก่อนนะคะ
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตสลับไปสายท่านอื่นก่อนนะคะ คุณดวงมณีเชิญค่ะ คุณดวงมณีเชิญค่ะ
ขอทราบตัว C-Oil อะค่ะว่าซื้อได้หรือยังคะตอนนี้
ค่ะ เดี๋ยวเราฟังคำแนะนำนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อยากจะซื้อ C-Oil ค่ะ ซื้อได้ไหมคะ ราคาจริงๆไต่มาเรื่อยๆนะคะ
ซีออยระยะ ระยะสั้นๆใช่ไหมฮะ
ค่ะ C-Oil จริงๆก็ขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะคะจะยัง
ก็พอสมควรนะ
ลงทุนได้อยู่ไหมคะ หรือว่าจริงๆก็ถือว่าแพงแล้ว
คือแนะนำเล่นในแง่ของการเล่นรอบซะดีกว่านะครับจริงๆแล้วเนี่ย support
ค่ะขอแนวรับแนวต้านค่ะ
หลักๆจะอยู่ที่15บาท25สตางค์นะคือ15บาท25สตางค์เนี่ยเป็นจุดที่เราจะต้องอาจจะต้อง stop loss ทันทีเลยก็ได้นะถ้าต่ำกว่าเนี่ยโอเคเราก็หนีนะครับเพราะว่าลักษณะของเขาเป็นการ sideway ออกด้านข้างไปหลังจากที่เขา สร้างจุดสูงไปอยู่ที่ระดับราคา17บาทกว่าขึ้นไปนะครับเพราะงั้นตรงนี้เราดูแค่ support นี้ support เดียวเท่านั้นเอง
เท่าไหร่นะคะ
นะครับ15บาท25สตางค์ครับ
ถ้ายืนได้ก็ถือว่ารับได้
ครับ
ค่ะ แนวต้านละคะ
แนวต้านผมให้ไว้อยู่ที่จุดสูงเดิมของเขาจุดแรกก็คือช่วงของระดับราคา16บาท50สตางค์ก่อนที่จะไปเจอ double top ของเขานะครับที่ระดับราคา17บาท40สตางค์ครับ
ค่ะ ดูแล้วน่าลงทุนไหมคะ หรือว่าดูจาก pattern แล้วค่ะ
เล่นรอบฮะ เล่นรอบสั้นๆเก็งกำไรซะมากกว่านะครับ
ไปต่อที่สายคุณอ้อยค่ะ คุณอ้อยสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะจะถามตัว
เชิญค่ะ
ITD นะคะ รับไว้ที่5.80 บาทนะคะจะขายออกไปก่อนหรือจะถือต่อคะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
5บาท80อิตาเลียนไทย Development นะคะ ราคาหน้ากระดาน5บาท90 สตางค์ค่ะ ถือต่อได้ไหมคะ
ถ้าถือในแง่ของ short term ระยะสั้นๆผมว่าโอเคนะ คือในจุดที่เรียกได้ว่า ถ้าเรามองอย่างนี้แล้วเนี่ย ภาพของ medium term ตอนนี้เองเทียบกับราคาปัจจุบันเองเนี่ยไม่ว่า จะมีหลักทรัพย์เหลืออยู่น้อยมากที่เราอาจจะให้ถือครองหรือว่าเข้าไปเล่นแล้วเพื่อที่จะถือครองระยะ medium term ได้แต่ในแง่ของตรงนี้แล้วเนี่ยหลายๆหลักทรัพย์เนี่ยขึ้นมาสูงพอสมควรแล้วนะครับอย่างที่ผมบอกก็คือว่าจะต้องไปดูในเรื่องของ quarter 3ก่อนนะครับแล้วก็ไปประเมินใน quarter 4ครั้งหนึ่งนะฮะตัวของอิตาเลียนไทยใช่ไหมฮะอิตาเลียนไทยก็ระดับราคานี่ถือว่า กลับขึ้นมาได้ดีในแง่ของตัวแท่งเทียนนะครับแท่งเทียนที่เป็นภาพของการไม่สร้างจุดต่ำใหม่อย่างมีนัยสำคัญ bottom ที่สำคัญของเขาคือสร้างมาเป็น triple bottom อยู่ที่ระดับราคา5บาท70สตางค์นะครับตรงนี้ถ้า break up 6 บาทขึ้นไปจะถือว่าเป็น buy signal นะฮะ แนวต้านบางๆก็คือ top เดิมของเขาก็คือช่วงของระดับราคา6บาท15สตางค์
อย่างนี้ถือลุ้นได้ไหมคะ
นะครับ ถือลุ้นได้ฮะถือลุ้นได้ก็เพียงแต่ว่าเราก็กำหนดจุดหนึ่งที่
จุด stop เท่าไหร่คะ อยู่ที่ support นะคะ 5.7 เป็นจุด stop loss นะคะถ้าหากว่า
5.7 นะฮะเล่นรอบนะฮะเล่นรอบ
ถ้าหลุดจริงๆก็ขายนะคะ แต่ถ้าไม่หลุดก็ถือลุ้นไปก่อนนะคะก็แนวต้าน6 บาท6บาท15
ยังถือลุ้นได้
สตางค์
ครับ
นะคะ มาต่อที่สายคุณกรณ์ค่ะ คุณกรณ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญค่ะ
เอาอยากทราบตัว S นะครับ ขอทราบแนวรับแนวต้านนะครับ
ซื้อ ยังไม่ได้ซื้อนะคะ
ยังครับ
ค่ะตัวของ S นะคะเมื่อวานขึ้นมา 25% เกือบจะ ceiling นะคะวันนี้ลงไป 5% แล้วค่ะตอนนี้ยืน
ครับ
10 บาท 60 สตางค์นะคะจะมีแนวรับแนวต้านอยู่ในบริเวณไหนคะหรือว่าอาจจะต้องรอก่อนหรือเปล่าคะตัวของ S
S จริงๆเมื่อวานก็ขึ้นมา เยอะพอสมควรนะทำ
ค่ะ
new ทำจุดสูงใหม่นะครับกว่า 9 บาทขึ้นมาวันนี้มาทำ11 บาท 20 สตางค์ท่านนักลงทุนท่านนี้ยังไม่มีใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
ยังไม่มีจะเล่น speculate ก็สามารถที่จะเล่นได้เพียงแต่ว่าการขายหรือว่าการหลุด support หลักๆของเขาลงมานะครับนั่นก็คือ 11 บาทผมก็ว่า จะมีความเสี่ยงอยู่สักหน่อยหนึ่งสำหรับท่านนักลงทุนนะครับคือถ้าจะเล่นเนี่ย 11 บาทขึ้นไปอย่างเดียวเนี่ยโอเคคุณสามารถที่จะซื้อขายกับเขาในลักษณะของการเล่นรอบระยะสั้นๆได้แต่ถ้ายืน 11 บาทไม่ได้อาจจะต้องรอสักช่วงหนึ่งเพราะว่าเขามี crossing window ที่เป็นทำหน้าที่เป็น support อยู่ข้างล่างลึกพอสมควรนะอันนี้ต้องเรียนตามทางด้านเทคนิคแต่ในแง่ของปัจจัยพื้นฐานเองก็ถือว่า โดดเด่นพอสมควรนะในแง่ของ แบรนด์ก็ดีหรือแม้กระทั่งผู้ถือหุ้นรายใหม่ที่เข้ามานะครับ
ค่ะถ้างั้นขอแนวรับแนวต้านหน่อยค่ะ
New Entry ก็มาใหม่ แนวรับระยะสั้นๆอยู่ที่ 11 บาทถ้วนๆนะครับแนวต้านอยู่ที่
แนวรับเท่าไหร่นะคะตอนนี้ราคาหน้ากระดาน10 บาท 60 สตางค์ค่ะ
ตัว S ใช่ป่ะฮะ
ตัวของ S นะคะค่ะใช่ค่ะ
เดี๋ยวนะ
เช้านี้นะคะก็ย่อลงมา 5% นะคะแนวรับตอนนี้อยู่ที่
เดี๋ยวสักครู่นะ
ตอนนี้ราคาของ S อยู่ที่10 บาท 60 สตางค์นะคะเดี๋ยวเราอาจจะรอกราฟลองทำงานนิดนึงนะคะอาจจะ error นิดหน่อยนะคะตอนนี้10 บาท 60 สตางค์ค่ะคุณธวัชชัยคะ
เหรอฮะ
ขาย่อตัวลงมานะคะเมื่อวานทำแท่งเขียวขึ้นไปประมาณ
งั้นกราฟ
25% แล้วก็ย่อลงมาค่ะ
นะครับ
ถ้าดูในเชิงจิตวิทยาสักนิดนึงได้ไหมคะเพราะว่าถ้าหลุด 10 บาท
แล้วสรุปว่าราคาปิดอยู่ที่ 10.6 นะครับ
ค่ะราคาปิดช่วงครึ่งเที่ยงอยู่ที่10 บาท 60 สตางค์นะคะ
16 10.6 แล้วก็ราคาจุดสูงของเขาละฮะ
ค่ะ ราคาจุดสูง
วันนี้ทำจุดสูงอยู่ที่เท่าไหร่นะ
อยู่ที่11 บาท 10 สตางค์นะคะ
อ๋อ โอเค
ค่ะ
ถ้างั้น ผมว่ากราฟผมอาจจะมี error เกิดขึ้นนะ
ค่ะ
ครับตัว S อย่างเดียว
ถ้างั้นเดี๋ยวต้องขออภัยคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงนะคะพอดีว่า
เดี๋ยวขออภัย นะครับ
กราฟมีปัญหานิดนึงนะคะยังไงก็ตาม
ขออนุญาตครับ
ดูจากการขึ้นมาแบบนี้แล้วอาจจะต้องรอจังหวะหรือเปล่า
ก็มีความระมัดระวังสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ
ขออภัยด้วยนะคะพอดีกราฟมีปัญหานิดนึงยังไงก็ตามส่งทิ้งท้ายช่วงนี้ค่ะตอนนี้เซ็ตเปิดแล้วนะคะบวก 4.77 จุดค่ะอยู่ที่ 1,590 จุดนะคะย้ำกลยุทธ์กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ ก็ระยะสั้นๆยังสามารถที่จะเล่นรอบเก็งกำไรได้เมื่อวานก็ถือว่าเป็น panic sell นะครับก็คือปรับตัวลงมาก็อาจจะเล่นเก็งกำไรกันเพราะฉะนั้นเอง
ค่ะ
support หลักๆวันนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าทำงานได้ดีคือ 1,580 จุดก็ทำงานได้ถือว่าโอเคนะก็ไม่ได้ต่ำกว่าอย่างมีนัยสำคัญมากนะครับแล้วก็
ค่ะ
rebound กลับขึ้นมาพอ rebound กลับขึ้นมาตรงนี้เนี่ยที่ 1,590 จุดถ้า break up ผ่านนี่ถือว่าเป็น buy signal ในระหว่างวันนะก็จะมีแนวต้านถัดไปอยู่ที่ 601 จุด 1,602 จุดตรงนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะนี่เป็นการกำหนดกลยุทธ์ของทางด้านของผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการของบริษัทหลักทรัพย์โกลเบล็กนะคะคุณธวัชชัยอัศวพรชัยวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมติดตามการวิเคราะห์ของคุณธวัชชัยได้ในรายการ Stop Loss นะคะช่วงบ่าย 2 โมงทุกวันอังคารค่ะอีก1ชั่วโมงข้างหน้าไปชมคลิปวิดีโอย้อนหลังที่ YouTube Stop Loss by THANAWAN PANTHACHOT นะคะแล้วก็อย่าลืมไปคลิกไลค์แฟนเพจรายการ Stop Loss กันเยอะๆค่ะหมดเวลาแล้วนะคะคุณธวัชชัยอัศวพรชัยจากบริษัทหลักทรัพย์โกลเบล็กหมวย THANAWAN PANTHACHOT และทีมงานลากันไปก่อนในช่วงภาคบ่ายวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คลินิก Stop Loss Season 4 สัมมนาสุดยอดเทคนิคเรียนกราฟ ใช้เป็นกำไรจริง เจาะลึกแบบ Advance ไปกับ 2 นักลงทุนขั้นเทพ ครูแมน อัครพงษ์ขวงธนชัย Stock Man Day กับหลักสูตรสุดยอดเทคนิคกราฟหุ้น และครูเปียกณัฐวัฒน์อ้นรัตน์เจาะลึก Super Trick สัมมนาเข้มข้น 2 วันเต็ม 18-19 ตุลาคมนี้ที่โรงแรมอมารีวอเตอร์เกต บัตรราคา 9,900 บาท รับจำนวนจำกัด สอบถามรายละเอียดพร้อมสำรองที่นั่งโทร 02 338 3000 กด 3